สวัสดีค่ะ ขอบคุณความเคารพ
นักเรียนทุกคนทำความเคารพสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน สักครู่นะคะ
ค่ะ
开机
วันนี้เราจะต้องใช้เครื่องช่วยสอน
活动模式。
เอาเวอร์ชันนี้แหละเนาะ
ค่ะ
ไม่ต้องเกรงค่ะ เป็นธรรมชาติได้เลยค่ะ ไม่ต้องเกรงเพราะมีกล้องนะคะ ทุกคนเป็นธรรมชาติได้เลยค่ะ
ได้ค่ะ
วันนี้เรารู้ล่วงหน้าหรือยังว่าเราจะมาเรียนเรื่องอะไร
เทคนิค
เราก็อ่านที่จอแล้วเราก็จะรู้ค่ะใช่ไหม
เท
เทคนิคการพัฒนาสมรรถนะการอ่านขั้นสูงสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่
คนิคการพัฒนา ห้า
5 วันนี้มากันกี่คนคะ
ห้า
5 คน แสดงว่าเลข 5 เป็นเลขมงคลถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะ
เริ่มแรกเลย เราต้องมารู้จักแนวทางการพัฒนาสมรรถนะการอ่านก่อน สิ่งแรกที่นักเรียนต้องทำให้ได้คืออะไรเอ่ย
การอ่านวิเคราะห์
การอ่านจับใจความสำคัญ อันสีฟ้านี่ไงใช่ไหม การอ่านจับใจความสำคัญต่อมา พอเราจับใจความสำคัญได้
การ
เราถึงจะขึ้นไปที่
การอ่านวิเคราะห์
การอ่านวิเคราะห์และบันไดขั้นต่อไปคือการ
การอ่านตีความ
การตีความ
ตีความ ตอนนี้เราถึงขั้นไหนแล้วเรารู้ไหม
ตอนนี้
เราเคยอ่านถึงขั้นไหนแล้ว ตีความวิเคราะห์จับใจความ ตอนนี้ถึงขั้นที่3แล้วนะคะ และขั้นที่4คือ
การอ่านประเมินค่า
การอ่านประเมินค่า
การอ่านประเมินค่า เมื่อเรารู้จักการอ่านประเมินค่าแล้ว อ้าว มันข้ามไปได้ยังไง แป๊บหนึ่ง มันจะมีอีกหนึ่งอัน ตัวนี้จะเป็นตัวบอกให้เรียนรู้ว่า การที่จะไปสู่ความสำเร็จในการอ่านจับใจความสำคัญเนี่ย วันนี้เราจะพูดถึงประเด็นเดียว ก็คือเรื่องของการอ่านจับใจความสำคัญ เราจะต้องอ่านเรื่องให้จบแล้วรู้จักการตั้งคำถาม ถ้าเราจะจับใจความสำคัญนะคะ อ่านเรื่องให้จบแล้วก็ตั้งคำถาม แล้วเราจะต้องสามารถหาคำสำคัญในเนื้อหาเนื้อความนั้นได้ และหลังจากนั้นเราต้องรู้จักการตัดส่วนขยายใจความสำคัญ ถ้าเรารู้ว่าใจความสำคัญอยู่ตรงไหน เราจะมองออกว่าส่วนขยายของใจความสำคัญนั้นอยู่ส่วนหน้าส่วนหลังหรือส่วนกลาง ต้องรู้จักการตัดส่วนขยายเหล่านี้ เดี๋ยวเราจะเรียนกันคนละขั้น และต่อไปบันไดขั้นที่4 เติมคำเชื่อม หาส่วนขยายใจความสำคัญ มันคืออะไร การเติมคำเชื่อมนั้น คำเชื่อมหรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าคำอะไรคะ นึกออกไหม คำเชื่อมประเภทของคำชนิดของคำ เอามาเชื่อมระหว่างประโยคกับประโยค เชื่อมระหว่างคำกับคำ มันคืออะไร เขาเรียกมันว่าอะไร เช่นคำว่า และ กับ หรือ เพราะฉะนั้น
ประโยคความรวม
จึง อันนี้ยังไม่ใช่เรื่องประโยค ขอถามแค่ว่าคำว่าและคำว่ากับคำว่าหรือนี่มันเป็นคำประเภทไหน มันเป็นคำอะไร คำเชื่อมที่ว่าเนี่ย มันคือคำสันธาน โอ้เพิ่งจะอ๋อ อ๋อแล้วโอ้ อ่ะ บันไดขั้นที่5สังเกตคำเชื่อม คำเชื่อมหรือคำสันธานที่ครูบอกไปเมื่อสักครู่ แล้วเราก็จะเห็นคำเชื่อมที่แสดงความขัดแย้งกัน ส่วนใหญ่คำสันธานที่มันแสดงถึงความขัดแย้งกัน เราจะเจอคำว่าอะไร เปรี้ยวชอบกินก๋วยเตี๋ยว
แต่
อ้าว เก่งมาก พอลล่าตอบถูกเลย แต่มีนชอบกิน ราดหน้า อย่างเงี้ยเป็นต้น คำว่าแต่แสดงความขัดแย้งกัน คือชอบคนละอย่างกัน และบันไดขั้นสุดท้ายที่นักเรียนจะต้องทำให้ได้นั่นก็คือ
หมายถึงค่า
การหาใจความสำคัญได้ทุกบทอ่าน ไม่ว่าบทอ่านมันจะตีลังกามาในแนวไหน นักเรียนจะต้องตอบคำถามมันให้ได้ หาความสำคัญมันให้ได้ ก่อนอื่นเลย ตัวนี้เราเรียนมาตั้งแต่ม.ต้นแล้วค่ะ 5W1H H นะคะ ไม่ใช่ H H
H
ใคร ทำอะไร
ที่ไหน
ที่ไหนเมื่อ
อย่างไร
ไร
อย่างไร
อย่างไร 5W1H มีอะไรบ้าง Why
Who
Where When How
How
What และ Who เห็นไหมเราบูรณาการใส่ภาษาอังกฤษดีจัง อ่ะ อยากให้ฟังคลิปนี้ อยากให้ฟังคลิปนี้ใช้เวลาแค่ประมาณ 30 วินาที แล้วเดี๋ยวเรามาตอบคำถามกันนะ ดูซิว่าใครจะตอบได้มากที่สุด เชิญค่ะ
เคยอยู่บางแค เงินไว้แม่ขายข้าวมันไก่ ไปอยู่หาดใหญ่ ช่วยยายขายข้าวขาหม
จับใจความใหู้ได้นะ
อยู่พัทยา ช่วยป้าขายสบู่ มากรุงเทพโชครูแม่เรนูขายข้าวหน้าเป็ ไปอยู่เชียงใหม่
เชียงใหม่แล้วค่ะ
ขวัญใจไปขายลิ้นจี อยู่ลพบุรี คนดีไปขายปลาดู ไปอยู่อุดรขายที่นอนและขาย
แถวบ้านครู แถวบ้านครูเขาเรียกอะไรรู้ไหมแบบเนี้ยเขาเรียกว่ากลอนพาไป เนาะ แทบหาคำสัมผัสพยางค์ไม่ถูกเลย แต่เขาสามารถแต่งเป็นเพลงได้เห็นไหมใน TikTok ก็มีอะไรอยู่ในนั้นเยอะแยะเราไม่ใช่ดูแค่ขำแต่เราสามารถเอามาเป็นสื่อในวันนี้ได้ สิ่งที่ครูอยากรู้จ้ะ สิ่งที่ครูอยากรู้ตัวละครในเพลงสั้นๆเมื่อกี้มีใครบ้าง
แม่
เปรี้ยวตอบดังๆมีใครบ้างคะ
แม่ค่ะ
มีแม่ มีใครอีกคะ
มีฟ้า
มีป้า ว้าว มีป้า ป้าคือใคร ได้ยินคำว่าป้าตอนไหน
ป้าป้า
ฮะ
ป้า
เอาใหม่ มีอะไรนะ
มีแม่ มีป้า มีแม่ มีป้า
เมนเจอใครอีกในตัวละคร
น้า
มีนาด้วย เมื่อกี้เปรี้ยวบอกมีป้า จริงๆแล้วเขาออกเสียงยังไง
ป้า
ป้า แต่เขาออกเสียงเป็นเหมือนเพลงที่แบบ มันต้องท่วงทำนองได้ใช่ไหมคะลูกมีป้า เหมือนคนร้องเพลงหลงเสียงอ่ะ ทีนี้ตัวละครเพื่อนบอกว่ามีแม่ มีป้า แค่นั้นเหรอ
น้า
คนเดินเรื่องคือใครอ่ะ สุกัญญา
เธอ
คนเดินเรื่อง
เธอ
ดังๆลูก เธอ สุกัญญาตอบเธอ เดี๋ยวนะ หาก่อนนะ เขื่อนเจอคนอื่นไหม ที่ไม่ใช่ป้า ไม่ใช่น้า ไม่ใช่แม่ ไม่ใช่เธอ
ฉัน
มันมีอีกคนนึงนะ ใครตอบได้ยกมือเลย มันมีอีกหนึ่งคนนะ เดี๋ยวมีรางวัลพิเศษให้
อาหรือเปล่า หรือเปล่า
โหตาก็มาจ้ะ
อาด้วยค่ะ
แม่
อา
เฮ้ย เดี๋ยวให้ขวัญลาตอบ
แม่ค้า
แม่ค้า เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจอไหม แม่ค้าอยู่ตรงไหนนะ
ขายสบู่
เธอใช่ไหม
เริ่มร้องเพลงใหญ่
ใครขายสบู่
มีเธอค่ะ มีคนตอบเธอยัง
มีแล้ว
มีเธอ มีใครอีกโฉมตร
ชมตรู
ู
นึกว่า
อ๋อไหม
นึกว่าสมุนไพร
โอ้แม่ชมตรูใช่ไหม
เดี๋ยวนะ โฉมตรูไม่ใช่สมุนไพรค่ะ มันไม่ใช่โสมค่ะ เอาใหม่ โฉมตรูค่ะ
ตรูตรู
มียายค่ะ
ยา
ตาไม่มีนะคะ มีแต่ยาย มีใครอีก
อาไหมค่ะ
มันมีตัวละครแค่3ตัว แม่ค้าก็ไม่ได้อยู่ตรงไหนหรอก เขาบอกแค่ว่าโฉมตรูเนี่ยไปประกอบอาชีพเป็นแม่ค้า นะคะ ทำอะไรล่ะคะ
ไปขายของ
ขายสบู่
ขายของ ขายย้ายบ้าน
ยายบ้าน
ขายของ ขายสบู่ก็อยู่ในขายของถูกไหม ขายปลาทูก็อยู่ในขายของถูกต้องไหมคะ
ครับ
ต่อไปใครทำอะไรและ ทำที่ไหนจ๊ะ
เชียงใหม่
ที่ลพบุรี
เดี๋ยวทีละคนดีกว่า ใครจำที่ไหนได้บ้าง เอาดัง
บางแค
ๆ บางอะไรนะลูก บางแค ที่ไหน
เชียงใหม่
เชียงใหม่
มีบาง
มีคนตอบไปก่อนแล้วใครนึกออกก่อนยกมือเลย เร็วเร็วเอามินิก่อน
ลพบุรี
ลพบุรี เอาที่ไหนอีก ยังมีอีกเยอะเลย ติ๊กตอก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 
ใช่
เอามีคนกระซิบ มีใครกระซิบ เอาคนไหนใครก่อน
หาดใหญ่ค่ะ
หาดใหญ่ โอเคพอละ พอละยังนึกไม่ออก
บางบอนครับ
ฮะ
อีหยังวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
บาง บางแค
บางบอน
ระวัง
บางแคสุกัญญาตอบไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูว่ามีบางบอนหรือที่ขวัญลาบอก
ใจเอาไปแล้ว
เติมเองไง
อยากรู้เหมือนกันว่ามีบางบอนหรือเปล่านะ
นะ
อ่ะบางแคมีค่ะปรบมือให้เพื่อนเลยใครตอบบางแคเมื่อกี้
บางแค สุกัญญา หาดใหญ่
หาดใหญ่เอาปรบมือค่ะ กรุงเทพมีคนตอบไหม
ไม่มี
โนค่ะ
ไม่มี
โนค่ะตอบ
มีมี
กรุงเทพมีไหมมีนะพัทยามีคนตอบไหมไม่มี
แม่
เชียงใหม่ เขื่อนตอบเชียงใหม่
ต้องแยกเหนือค่ะ
ลพบุรี
ลพบุรีเปรี้ยวตอบลพบุรีใช่ไหม
มินค่ะมินตอบหาดใหญ่
มินตอบลพบุรี และ
อุดรค่ะ
อุดรธานี
ไม่มีของแท้เลย
โอ้บางบอนมีไหมตกลง
ไม่มี
ไม่มีบางบอน
การเปลี่ยน
มีแต่บางแค
มีบางแคจ้ะ แหมเขื่อนอุตส่าห์เป็นพลายกระซิบขายอะไรทีนี้ขายอะไรเดี๋ยวเดินทีละคนอ่ะเริ่มจากสุกัญญา
ปลาทู
ประทับใจปลาทูเขื่อนเพชรขายอะไร
ถูก
ฟูโอเค
โอ้ย
ลำไยสบู่ค่ะ
แน่อันนี้ตอบสองจ้า
ข้าวมันไก่ค่ะ
ข้าวมันไก่
เอา
ข้าวหน้าเป็ด
ข้าวหน้าเป็ดมีอย่างอื่นไหมมีใครจะตอบเพิ่มไหมมันมีอย่างอื่นอีกนะ มันครบหรือยัง
อยากเรียน
นึกอะไรออกอีก ได้ยิน
ปลาทู
เอาเขาสุกัญญาไปแล้วปลาดุกไง
ไม่ตอบปลาทูไปแล้ว
ปลา ปลาดุกค่ะ
ปลาดุกถูกต้องไหนมาดูกันยังมีอะไรที่เรายังไม่ได้ตอบบ้าง เอ้าทำไมขายอะไรบางแคขายอะไรคะ
ข้าวมันไก่ แค่ หน้าเป็ด
หาดใหญ่ขายอะไรคิดไว้นะกรุงเทพขายอะไรพัทยาขายอะไรเชียงใหม่ขายอะไรและลพบุรีขายอะไรอุดรธานีขายอะไรอันนี้ไล่ไล่ไล่ลงไปแล้วนะ อ่ะเริ่มจากบางแคขาย
ข้าว
ข้าวมันไก่เอาเปรี้ยวตอบถูกหาดใหญ่ขาย
ตกน้ำหมู
ข้าวขาหมู
ข้าวขาหมูเก่งมากกรุงเทพขาย
ขายข้าวหน้าเป็ด
ข้าวหน้าเป็ดตอบให้ก่อนเฉลยมานะตอบให้ถูกก่อนเฉลยมานะพัทยา
ขายสบู่
สบู่มีขายสบู่
ขาย
ได้ขายสบู่เชียงใหม่
ลิ้นจี่
เก่งมากลิ้นจี่ลพบุรี
ขายอะไรวะปลาดุก
ปลาดุกถูกต้องและสุดท้ายอุดรธานี
ทองกรอบ ขายฟู
ขาย ฟู
ที่นอน
ที่นอนหรือฟูกนั่นเองและขาย
ฟู
ขายที่นอนหรือฟูกนั่นแหละโอเคทีนี้เรารู้แล้วใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรอย่างไรก็คือขายอะไรใช่ไหมคะตอนนี้แสดงว่าเราเรียนจับใจความสำคัญจากเพลงเมื่อกี้ได้แล้ว
ได้
จริงๆมันเหมือน ถามทั่วๆไปแต่รู้ไหมว่าครูกำลังแอบให้นักเรียนฝึกจับใจความสำคัญ จากเพลง ครูถามแค่ว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรเห็นไหมว่าเราไม่จำเป็นจะต้องมาอ่านในหนังสือเยอะๆเลยแต่การจับใจความสำคัญก็เริ่มต้นจากการฟังให้ได้ตอบคำถามให้ได้แล้วรู้ว่าเนื้อเรื่องเนื้อหาเสนออะไรแค่นั้นเองนะคะอ้าวทีนี้ในชั่วโมงนี้เนาะเราก็ รู้เบื้องต้นแล้วเกี่ยวกับ 5W1H เป็นเบสิกเบื้องต้นเลยของการจับใจความสำคัญ ดังนั้นในชั่วโมงต่อไป เราจะมาดูเทคนิคการอ่านจับใจความสำคัญว่ามันมีเทคนิคยังไงบ้างนะคะ เราจะเจอกันอีกทีวันไหน เดี๋ยวขอดูตารางก่อน เราจะเจอกันอีกทีวัน โอ้สัปดาห์นี้หมดไปแล้ว เพราะเมื่อวานนี้มีคาบแต่ว่าเราร่วมกิจกรรมวันวิทยาศาสตร์กันหมดไปแล้วสัปดาห์นี้ ทีนี้คะแนนเก็บของชั่วโมงคะแนนเก็บกลางภาคเดี๋ยวครูจะแจ้งเข้าไปในกลุ่มแชทนะคะ ว่าใครมีสิทธิ์สอบ ใครไม่มีสิทธิ์สอบ คะแนนเก็บเท่าไหร่แล้ว เพราะว่าจำได้ไหมว่าเราเก็บคะแนนช่วงแรกๆไว้เยอะมาก แล้วก็มีชิ้นงานอันล่าสุดที่คุณครูจะตรวจต่อจากนี้ไปเนาะโอเคค่ะ มีใครสงสัยอะไรเรื่องเกี่ยวกับ 5W1H ไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มี แต่ทุกคนตอบคำถามได้และให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี โอเคสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะเจอกันคาบหน้าเกี่ยวกับเรื่องของเทคนิคการอ่านจับใจความสำคัญจำหัวข้อไว้แล้วก็ทวนกันนะคะสำหรับวันนี้ขอบใจทุกคนที่ให้ความร่วมมือค่ะ หัวหน้าบอกทำความเคารพได้เลย
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพขอบคุณค่ะ
ค่ะ